สวัสดีค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆนะคะ อยู่ช่องเมื่อฉันมีเพื่อนเป็นหนังสือค่ะ และใน EP นี้นะคะอาควาจะมารีวิวหนังสือเล่มนี้ค่ะ Talking to Stranger นะคะ โดยคุณมัลคอล์ม แกลดเวลล์ค่ะ ซึ่งนักเขียนท่านนี้นะคะ เขาเป็นทั้งนักข่าว นักบรรยาย แล้วก็เป็นนักเขียน มีผลงานเขียนมากมายเลยค่ะ และโดยส่วนมากนะคะ งานเขียนของเขาก็จะเกี่ยวข้องกับการตีความค่ะ ในด้านของสังคม แล้วก็จิตวิทยาต่างๆ และตอนแรกนะคะ ที่อาควาซื้อหนังสือเล่มนี้มาเนี่ย ตอนแรกก็เข้าใจว่าจะเป็นการพูดถึงเกี่ยวกับการที่เราจะต้องพูดคุยกับคนแปลกหน้านะคะ แต่กลายเป็นว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นพูดถึงกับคดีต่างๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคดีอาชญากรรม คดีการฆ่าตัวตาย การจับกุมสายลับในประเทศอเมริกานะคะ แล้วก็รวมไปถึงประวัติศาสตร์ต่างๆด้วยค่ะ ซึ่งผู้เขียนนะคะก็จะเปิดเรื่องมาด้วยคดีของคุณแซนดราแบงค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้ลองสืบข่าวนะคะ ตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะรู้ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันจะเกิดจากที่มีคุณตำรวจอยู่ท่านหนึ่งนะคะ ได้เรียกเธอค่ะ ในขณะที่เธอกำลังขับรถอยู่ค่ะ โดยสาเหตุที่การเรียกเนี่ยก็คือการที่เธอเนี่ยไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็มีการถกเถียงกันค่ะทำให้คุณตำรวจอะค่ะก็เรียกเธอเนี่ยเข้าจับกุมนะคะ แล้วก็หลังจากนั้น 3 วันนะคะ เธอก็ได้เสียชีวิตนะคะด้วยการฆ่าตัวตายในห้องขังของเธอนั่นเองค่ะ คดีนี้ค่อนข้างโด่งดังมากนะคะ ในสหรัฐอเมริกาค่ะ และผู้คนมากมายนะคะ ก็ต่างแสดงความคิดเห็นค่ะว่าเป็นเรื่องของการเหยียดสีผิวหรือเปล่า เป็นการกระทำของคุณตำรวจนะคะ ที่ทำเกินกว่าเหตุกับประชาชน แต่สำหรับคุณมัลคอล์ม แกลดเวลล์นะคะ ผู้เขียนของหนังสือเล่มนี้ค่ะ กล่าวว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นปัญหาเรื่องของการสื่อสารค่ะ การสื่อสารที่เราไม่รู้ว่าเราจะสื่อสารอย่างไรกับคนแปลกหน้าค่ะ แล้วปัญหาก็คือว่าเราจะอ่านใจคนอย่างไรนะคะ ยิ่งเป็นคนแปลกหน้านะคะค่ะในหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะมีกรณีศึกษามากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะยกคดีของสายลับคิวบานะคะ ที่เคยสร้างความเสียหายให้กับประเทศอเมริกาอย่างมากมายเลยนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคดีของโค้ชทีมนักกีฬานะคะ ที่เบื้องหน้าเนี่ยเขาดูเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีค่ะ มีแต่คนเคารพนับถือนะคะ แต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็คือบุคคลที่ทำอนาจารเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีค่ะ ก็ในหนังสือเล่มนี้นะคะ กรณีศึกษาต่างๆเนี่ยเขาก็ชี้ชัดค่ะ ให้เราเห็นว่าเราพร้อมที่จะเชื่อใจคนตรงหน้านะคะ ยิ่งเรารู้จักเขามากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งเชื่อใจเขามากเท่านั้นค่ะ ยกตัวอย่างค่ะ อย่างกรณีสายลับคิวบานะคะ ผู้สอบสวนค่ะ แทบจะไม่สงสัยอะไรเลยกับผู้ต้องสงสัยคนนี้นะคะ เพราะเขามีการพูดคุยกันทุกๆวันนะคะ จนสุดท้ายเนี่ยนำพาไปเจอหลักฐานที่สำคัญนะคะ ซึ่งก็เจอโดยบังเอิญด้วยซ้ำเราก็เลยรู้ว่าคนคนนี้คือสายลับคิวบาค่ะค่ะ แล้วก็มีอีกกรณีนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการสำรวจนะคะ คดีของผู้พิพากษาค่ะ โดยที่มีการแข่งกับระบบ AI นะคะ ซึ่งในเรื่องนี้ก็คือเราก็จะมีการป้อนข้อมูลนะคะ ที่เท่าๆกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นระบบ AI หรือว่าผู้พิพากษาค่ะ เพียงแต่ความแตกต่างก็คือ AI เนี่ยเขาจะไม่เห็นหน้าผู้ต้องหา แต่ว่าผู้พิพากษาเนี่ยเขาก็จะเห็นหน้านะคะ ผลปรากฏว่าผู้พิพากษาเนี่ยมีการตัดสินคดีนะคะผิดพลาดไปประมาณ 25% เลยนะคะนั่นก็ยิ่งทำให้เรารู้ว่ายิ่งเราเจอคนที่เราไม่รู้จักมากขึ้นเท่าไหร่เราก็ยิ่งเชื่อใจเขามากขึ้นเท่านั้นค่ะและจากเรื่องนี้นะคะก็ยิ่งทำให้เราเริ่มสับสนแล้วล่ะค่ะขณะผู้พิพากษานะคะผู้ที่จะต้องเกี่ยวข้องกับการจับเท็จของคนยังผิดพลาดขนาดนี้แล้วเราล่ะคะจะผิดพลาดขนาดไหนทีนี้เราก็มาถึงในบทท้ายๆของหนังสือเล่มนี้นะคะผู้เขียนค่ะก็จะได้พูดถึงทฤษฎีเกี่ยวกับการเชื่อมโยงค่ะของการฆ่าตัวตายค่ะในช่วงก่อนปี 1960 นะคะประเทศอังกฤษค่ะได้มีอัตราการฆ่าตัวตายที่สูงมากค่ะซึ่งสาเหตุมาจากแก๊สหุงต้มนะคะในครัวเรือนค่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็จะมีส่วนผสมที่เป็นคาร์บอนมอนอกไซด์เยอะมากเลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะประเทศอังกฤษค่ะก็ได้เปลี่ยนแก๊สหุงต้มนะคะจากคาร์บอนมอนอกไซด์มาเป็นใช้แก๊สธรรมชาตินั่นเองค่ะแล้วก็ทำให้อัตราการฆ่าตัวตายเนี่ยก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัดรวมถึงยังมีกรณีศึกษาอีกเรื่องนึงนะคะนั่นคือสะพานโกลเด้นเกตค่ะซึ่งถ้าเพื่อนๆก็ได้ศึกษาทางอินเทอร์เน็ตนะคะก็จะทราบว่าสะพานแห่งนี้ค่ะมีคนกระโดดฆ่าตัวตายเนี่ยเยอะมากเลยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยทางรัฐบาลเขาก็ได้ทำโลหะตะข่ายอะค่ะปิดกั้นเพื่อไม่ให้มีคนฆ่าตัวตายนั่นเองผลปรากฏว่าอัตราการฆ่าตัวตายอะค่ะลดลงอย่างเห็นได้ชัดเช่นกันดังนั้นนะคะจากหนังสือเล่มนี้ค่ะที่คุณมัลคอล์ม แกลดเวลล์เขาได้ศึกษานะคะการเชื่อมโยงค่ะจึงมีอิทธิพลอย่างมากกับการเกิดคดีต่างๆไม่ว่าจะเป็นการฆ่าตัวตายหรือคดีอาชญากรรมนะคะเพราะว่าถ้าสมมุติว่าคนคนนึงเขาอยากฆ่าตัวตายจริงๆไม่ว่าเราจะเปลี่ยนแก๊สหุงต้มเป็นแก๊สธรรมชาติหรือว่าการที่สะพานโกลเด้นเอจถูกปิดตะข่ายไปแล้วนะคะคนที่อยากจะฆ่าตัวตายเขาก็ต้องหาวิธีอื่นมาทดแทนจริงไหมคะอัตราฆ่าตัวตายก็ควรจะเท่าเดิมแต่กลายเป็นว่าพอพวกเราค่ะลองได้ขวางทางอะไรบางอย่างทำให้การฆ่าตัวตายเนี่ยมันยากขึ้นคนที่คิดจะฆ่าตัวตายเขาก็ไม่ทำกันค่ะและในการจับคู่เชื่อมโยงนี้นะคะก็นำมาใช้กับสำนักงานตำรวจเช่นกันค่ะเพราะว่าในบางพื้นที่เนี่ยก็จะมีอาชญากรรมที่เกิดไม่เท่ากันนะคะส่วนมากเนี่ยก็จะเกิดในพื้นที่ซ้ำๆค่ะก็เป็นเหตุทำให้นะคะในแต่ละรัฐเนี่ยก็จะมีการออกกฎเกณฑ์หรือออกกฎหมายที่ไม่เท่ากันนะคะบางรัฐถ้ามีคดีอาชญากรรมที่สูงมากๆค่ะตำรวจก็สามารถที่จะเรียกคนคนนั้นขอดูบัตรประชาชนได้เลยนะคะแต่บางรัฐเนี่ยถ้าไม่ได้มีคดีเยอะขนาดนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทำค่ะทีนี้เรากลับมาที่คดีของคุณแซนดราแบงค่ะซึ่งคู่กรณีของคุณแซนดราแบงก็คือคุณตำรวจใช่ไหมคะหลังจากที่เธอเสียชีวิตนะคะเขาก็ได้มีการสัมภาษณ์กับคุณตำรวจท่านนี้ค่ะว่าเหตุใดถึงได้เรียกเธอนะคะให้จอดรถค่ะเขาก็บอกว่าโอเคสาเหตุปัญหาเนี่ยมันเริ่มต้นจากการที่เธอไม่เปิดไฟเลี้ยวนะคะแล้วผมก็ขอให้เขาหยุดรถทีนี้เธอก็ไม่ได้หยุดในทันทีมันก็เลยทำให้เขาเนี่ยเกิดความสงสัยในตัวเธอมากขึ้นประกอบกับเวลาสอบถามเธอเนี่ยเธอก็ดูเบี่ยงประเด็นนะคะหรือว่ามีอารมณ์หงุดหงิดใส่เขามาตลอดมันก็ทำให้เขาได้ยิ่งสงสัยในตัวเธอมากขึ้นค่ะเรามาดูในกรณีของทางด้านคุณแซนด้าแบงนะคะเราก็ได้มีการไปสืบประวัติจากเธอค่ะเธอเองเนี่ยก็เป็นผู้หญิงธรรมดาคนนึงนะคะที่ก็มีปัญหาจุกจิกเหมือนคนทั่วไปค่ะมันก็ทำให้เธอเนี่ยรู้สึกว่าอดีตของเธอเนี่ยมันไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ แล้วเธอก็คาดหวังค่ะอยากจะให้ชีวิตของเธอเนี่ยอยู่ในเวอร์ชันที่ดีขึ้น เธอก็เลยพยายามอยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ มาหาอาชีพใหม่ แล้วพอวันหนึ่งที่เธอได้โอกาสตรงนี้มานะคะ ก็กลับมาเจอคดีของคุณตำรวจนั้นอีก มันก็ยิ่งทำให้ไปตอกย้ำกับอดีตของเธอที่เธอเคยเกิดเรื่องนั้นขึ้นนะคะ มันก็เป็นที่มาว่าทำไมเวลาเธอสนทนากับคุณตำรวจเนี่ยมันถึงได้ดูหงุดหงิดได้ขนาดนั้น จากเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นนี้นะคะ ยิ่งทำให้เราเองอะค่ะ ก็เห็นได้ชัดว่าการสื่อสารของคนใกล้ตัวเรามองว่าเป็นปัญหาใหญ่แล้ว การสื่อสารกับคนแปลกหน้าก็เป็นปัญหาใหญ่พอๆกันเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้เลยค่ะว่าคนที่อยู่ตรงหน้าเราคนนี้เขาดูเป็นคนดีแต่จริงๆเขาอาจจะเป็นสายลับ หรือว่าคนคนนี้ดูเป็นอาชญากรแต่จริงๆแล้วเขาก็เป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งหรือแม้กระทั่งคนคนนี้ดูเป็นคนที่อยากจะฆ่าตัวตายมากๆแต่จริงๆเขาก็ไม่ได้อยากฆ่าตัวตายขนาดนั้น ก็สำหรับคนธรรมดาอย่างพวกเรานะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดกรณีอย่างคุณแซนด้าแบงนะคะทุกๆครั้งที่เราได้มีบทสนทนาไม่ว่าจะเป็นคนที่เรารู้จักแล้วก็ไม่รู้จักนะคะ มันมักจะมีสิ่งที่บอกใบ้แล้วก็แอบแฝงอยู่ในนั้นค่ะ เพียงแต่ว่าเราจะต้องตั้งใจนะคะ ฟังแล้วก็ใส่ใจที่จะฟังมันจริงๆ เราถึงจะมองเห็นค่ะ แล้วก็หนังสือเล่มนี้นะคะพ่อก็ได้รีวิวจบไปแล้วนะคะ ภาพรวมก็จะเป็นประมาณเท่านี้ค่ะ ยังไงเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดสนใจเนี่ยก็ลองไปซื้ออ่านได้ เพราะว่าในนี้ก็จะมีเนื้อหารายละเอียดแล้วก็กรณีศึกษาอื่นๆ อีกที่ความไม่ได้หยิบยกมาพูดนะคะ ก็ถือว่าเล่มนี้เป็นเล่มที่มีประโยชน์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอชื่นชมกับคุณนักเขียนด้วยค่ะ เพราะว่าเขาเปิดแฟ้มคดีด้วยคดีของคุณแซนดราแบงนะคะ แต่กว่าจะเล่าจนถึงเฉลยคดีในตอนท้ายเนี่ยเขาก็มีการนำพาเรื่องนู้นเรื่องนี้นะคะ มาเกี่ยวโยงและเชื่อมโยง ให้เราเข้าใจถึงแก่นแท้จริง ๆ ค่ะ ว่าปัญหาของการสื่อสารเนี่ยทั้งกับคนที่เรารู้จักและไม่รู้จักเนี่ยมันมีประเด็นที่ลึกซึ้งมากกว่านั้นเลยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากการรีวิวหนังสือเล่มนี้นะคะยังไงอาควาขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามแล้วก็รับฟังนะคะกับ EP นี้ยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กับช่อง YouTube ของอาควาแล้วก็เพจของ Facebook ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ